โอเค สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเดาผลบอลยูโรกันนะครับ ผลบอลยูโร คู่คืนนี้เป็นคู่สเปนกับอังกฤษ ถ่ายทอดสดทั้ง โอ้ บี บี ซี ไอ ที วี เลย ทั้ง บี บี ซี ทั้ง ไอ ที วี เลย เดี๋ยวเราจะมาเดาผลฟุตบอลกัน ก่อนจะไปเดาผลฟุตบอล เดี๋ยวเราจะทำน้ำแกงก่อน แล้วเราจะไปแทงบอลกัน แทงบอลที่ร้านวิลเลียมฮิล ร้านวิลเลียมฮิล เดี๋ยวไปแทงบอลที่ร้านวิลเลียมฮิลกัน อ่ะมา เราจะทำน้ำแกงกันก่อน เดี๋ยวเราจะมา ก่อนจะทำน้ำ อ่า ทำน้ำแกงเสร็จ เราจะมาเดาผลบอลกันนะครับ ผลบอลคู่สเปนกับอังกฤษ บอลยูโร คู่สุดท้ายนัดชิงคืนนี้ เดี๋ยวตาคั่งจะมาให้มาเดา มาเดาครับ เพราะว่ารอบที่แล้วที่กาคู่ เอ่อ คู่อะไรนะ อังกฤษกับ กับอะไร กับ เออ จำชื่อไม่ได้แล้ว กับสวิตเซอร์แลนด์ ถูก ได้มาสิบห้าปอนด์เนี่ย ได้มาสิบห้าปอนด์ เหลือสิบปอนด์ ไปซื้อของมาหมด เหลือสิบ เหลือสิบปอนด์เนี่ยจะแทงให้หมดเลย แทงคู่อังกฤษกับสเปนนะ เดี๋ยวทำน้ำแกงก่อน ทำน้ำแกงแดงไว้ก่อนเผื่อ คืนนี้ไม่น่าจะยุ่ง เพราะว่า เอ่อ บริษัทต่างๆ ร้านค้าต่างๆในเมืองเนี่ย ปิดบอก บอกปิด บอกปิดสี่โมงบางร้านบอกปิดหกโมง หกโมงครึ่งปิดแล้วจะให้ ให้พนักงานไปดู ไปดูบอลกัน ให้พนักงานไปดูบอล ส่วนเราก็คงดูในครัวเนี่ยมั้ง อ่า ดูในครัว ดูใน จะไม่ จะไม่ล้างครัวก็ไปดู เดี๋ยวไปดูในผับ เดี๋ยวจะพาไปดูในผับว่าคนเยอะไหม พาไปดูไปทัวร์ดูฟุตบอลใน ในเมืองอังกฤษ ในผับ ในเมือง ในทาวน์ ในทาวน์ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอตีน้ำแกงก่อนแป๊บเดียว แล้วเราจะไป เราจะกาบอล กาบอลเดาผลฟุตบอลกัน แล้วก็จะไปกะไอไปวางบิน วางบินที่ร้านวิลเลียม บอลยูโรปีนี้ตาคั่งหมดไปเกือบห้าพันปอนด์ เออ ห้าพันปอนด์ กาอยากได้เยอะ กาคู่แพงๆอ่ะ โลภ โลภ เสียเงินหมดเลย เดี๋ยวตีน้ำแกงก่อน แล้วเราจะไปแทงบอลกัน นะตีแกงแดงก่อนนะผักบุ้งไฟแดงไม่มีวันนี้ ผัดทำน้ำแกงแดง แกงแดง แกงแดงภาษาอังกฤษเรียก red curry อ่า red curry <laughs> เฮ้ยบอลแทงทุกวันเลย บอลวันนี้ วันนี้คู่คู่ชิง แทงคู่เดียว อ่า ไม่ไม่แทงไม่แทงหลายคู่ แต่ก่อนจะไปแทงเราจะก่อนจะเดาผลฟุตบอลยูโรคืนนี้เราจะทำน้ำแกงแดงก่อน อ่า ผัดผัดพริกแกงกับน้ำมัน อ่า ผัดพริกแกงกับน้ำมันให้มันหอมก่อน แล้วค่อยใส่กะทิ คืนนี้คืนนี้ดูท่าจะเงียบ ประเทศอังกฤษ ตามร้านอาหารท่าจะเงียบบางร้านนี่บอกประกาศโพสต์ประกาศแล้วว่าจะปิดสองทุ่มปิดบางร้านปิดทั้งวันเลย เพื่อให้พนักงานไปดูบอลอ่าไปเชียร์บอลทีมอังกฤษกันนะครับข้างเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าบอลเตะมันเงียบ ก็จะปิดร้าน พาไปดูในตามผับที่เขาเชียร์บอลกันว่าคนมันเยอะไหมอ่าตามผับในผับนี่ตอนนี้แน่นแล้ว ไม่มีที่จะยืนแล้วกินเบียร์กินเหล้ากันสนุกสนานเลยอ่าแต่ข้างต้องมาทำงานเนี่ย มันไม่แฟร์ it's not fair it's not fair เออเอาละเดี๋ยวทำทำน้ำแกงก่อน มันไม่แฟร์เลย เราต้องมาทำงานนะอ่าผัด ตีน้ำแกงกับตีพริกแกงกับไอ้พริกน้ำมันเสร็จก็ใส่กะทิ ใส่กะทิลงไปใส่น้ำลงไป น้ำลงไป เกลือ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไป เกลือเสร็จแล้ว น้ำตาลใส่ลงไป เสร็จแล้ว เสร็จแล้วน้ำแกงเสร็จแล้วเราจะมาแทงบอลกันทีนี้อ่ะ เดี๋ยวรีบไว้ก่อน อ่า ไหนเขาบอกว่ายังไง สเปน อังกฤษ Euro สองพัน twenty twenty-four Final Sunday fourteen July อ่า fourteen July เขาบอกว่า correct score เนี่ย สเปนแทงหนึ่งจ่ายหกโอ้ทำไมมันให้ราคาอย่างนี้เว้ย ถ้าสเปนชนะเนี่ย ชนะหนึ่งศูนย์เนี่ยแทงหนึ่ง จ่ายหก ถ้าอังกฤษ หนึ่งศูนย์ถ้าอังกฤษชนะสเปนหนึ่งศูนย์แทงสองจ่ายสิบห้ายังไงวะเนี่ย โอ้ยงง correct score อ่าเก้าสิบนาที เก้าสิบนาทีถ้าอังกฤษชนะเนี่ยแทงห้าจ่ายสิบแทงสิบเอ็ดจ่ายห้าอะไรพวกเนี่ย โอ้แทงยาก half time full time มีหมด แต่เราจะไม่ กาตัวนั้น เราจะกาตัวนี้ score guess เดาคือ เดาคนยิงแล้วก็เดาสกอร์ด้วยนะไหนดูราคาก็ให้ยังไง โมราต้าสเปน ชนะหนึ่งศูนย์แทงหนึ่งจ่ายสามสิบ ทอเรสสเปน ชนะหนึ่งศูนย์ยิงคนแรกนะ ยิงคนแรกแทงหนึ่งจ่ายสี่สิบ โอยาซาบอลสเปนแทงหนึ่งจ่ายสี่สิบ ลามีนยามาเนี่ยไอยามาในเด็กไอเด็กไอเด็กคนนั้นน่ะ เด็กที่ที่ยิงเมื่อนัดที่แล้วน่ะแทงหนึ่งถ้ายิงลูกแรกเนี่ยแทงหนึ่งจ่ายสี่สิบห้าเออมันมันเก่งจริงปีนี้เป็นงี้อังกฤษมันสดเฮ้ยฝรั่งเศสไอ้สเปนสเปนสด ไหนของอังกฤษ โอ้ให้ราคากันแบบนี้เลย อังกฤษถ้าอังกฤษชนะ คีนยิงประตูลูกแรก แทงหนึ่งจ่ายสามสิบสามหนึ่งศูนย์นะ ราคาหนึ่งศูนย์ อ่าสกอร์หนึ่งศูนย์ คีนยิง วัดวัตกินยิง แทงหนึ่งจ่ายสามสิบห้าสงสัยได้ลงเป็นตัวจริงเลยวัตกินเลย ซาก้ายิงแทงหนึ่งจ่ายห้าสิบห้า แล้วใครอีกนี่พาเมอร์ แทงหนึ่งจ่ายสามสิบ จ่ายห้าสิบห้าตัวนี้ราคาหนึ่งศูนย์นะครับ ราคาสองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง เอาล่ะ ตาคั่ง คิดว่า สกอร์มันน่าจะ สามสอง อ่าสามสองให้สเปนสาม อังกฤษสองสเปนมันเก่งกว่าถึงจะถึงตาคั่งจะอยู่อังกฤษนะจะอยู่อังกฤษแต่ว่า เอ่อดู ดูรูป รูปเกมแล้วสเปนเหนือกว่าเออสเปนเหนือกว่าเยอะ ทั้งกำลังคนทั้งความสดทั้งไอ้นี่ อังกฤษเยอะแยะเยอะแยะแต่ก็ไม่แน่นะ แต่ก็ไม่แน่อังกฤษอาจจะชนะก็ได้แต่ว่าตาคั่งเชียร์สเปน สเปนสาม อังกฤษสองนะกาเลย อ่าใครจะเอาตามก็เอาเลยแต่ถ้าจะให้ไอ้ พูดจริงๆน่าจะเสมอแล้วก็ไปต่อเวลาพิเศษแล้วก็สเปนก็จะชนะดีไม่ดียิงยันจุดโทษอ่ะ อ่าแต่ว่า เดาในเวลาเก้าสิบนาทีเพราะว่าจะกาเก้าสิบนาทีอ่าสเปนสามอังกฤษสองนะครับอังกฤษสอง อ่าเนี่ยกาเลยเดี๋ยวกาให้ดู กาให้ดูมันจะเหมือนทำข้อสอบเลยนะครับเหมือนทำข้อสอบ ไหนสามสอง จะกาทั้งสองคู่เลยสกอร์สามสองนี่แหละ สามสองเนี่ยสาม โอ้ยตาไม่ดีสามสอง อ่าสามสองแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปไปแทงไปวางบินที่วิลเลียมฮิลนะครับข้างนอกสามสองสามสองสามสองแทงหนึ่งจ่ายไปร้อยเลยอยากได้เงินร้อยคราวเนี้ยอ่า ใครก็ได้ยิงให้หน่อยสามสอง หนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์อ่าหนึ่งปอนด์แทงหนึ่งปอนด์นะครับ ราคาตะข้างให้ชนะสามสองเลยอ่าหนึ่งปอนด์ <laughs> หมดไปหลายพันแล้วเนี่ยหมดไปห้าพันแล้วยูโรไอ้บอลยูโรเที่ยวนี้อืม นะอ้าวหนึ่งปอนด์ เนี่ย กาแล้วเรียบร้อย นะ โอ้ถ้าพาเมอร์ยิงแล้วอังกฤษชนะสามสองเนี่ยได้ได้ ได้ แทงหนึ่งได้ร้อยสี่สิบร้อยเก้าสิบห้าเลยนะเนี่ยถ้าอังกฤษชนะเนี่ยบาท โอ้ เออแต่ว่าราคาก็ให้เหมือนให้ไอ้วิลเลียมฮิลให้ราคาสกอร์ไอ้สเปนเป็นต่อสเปนน่าจะเก่งกว่าคงน่าจะชนะเพราะว่าเพื่อนๆในเฟซในอะไรของตะข้างที่เป็นฝรั่งก็บอกว่าสเปนชนะแน่นอนเอออังกฤษสู้สู้สเปนไม่ได้อังกฤษสู้สเปนไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวเราจะ เราจะไปแทง เอาละเสร็จแล้วเราจะไปแทง เดี๋ยวรี รีแก๊สไว้ก่อน เราจะไปแทงบอลกันทีนี้ไปแทงบอลที่ วิลเลียมฮิล หมวกนี้เอาไว้นี่หมวกใหม่ไปอายเขา เดี๋ยวเอาหมวกใหม่ไป อ่า เอาหมวกใหม่ไปเพราะว่าหมวกนี้เอาไปแล้วคนมันเห็นหมวกสวยมันจะแย่งใส่ประจำเลย เวลาใส่กลับบ้าน อ่า เสร็จแล้ว ตังค์พร้อมยัง ไหนดูสิ อ่า ตังค์พร้อม เงินพร้อม พร้อมไปแทงแล้ว สเปนสาม อังกฤษสองนะครับ ยูโรรอบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างสเปนกับอังกฤษตะข้างให้สเปนชนะสามอังกฤษสองแต่จริงถ้าวิเคราะห์จริงๆคือมันไม่มีให้มันไม่มีให้การเสมอให้อะไร ถ้าจะให้ว่าจริงๆอ่ะน่าจะเสมอ เก้าสิบ นาทีแล้วก็ต่อเวลาพิเศษนะเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละไอ้บอลฟุตบอลยูโรอ่ะมันต้องต้องมันต้องการชิงไอ้เรตติ้งเรตติ้งนะต้องต้องการเรตติ้งนะเดี๋ยวเราไปไปแทงกันละอ่าวางก่อนถอดเอี้ยมก่อนอ่าถอดอุปกรณ์ทำครัวไว้นี่ เดี๋ยวเราจะไปแทงกัน พาไปดูเดินเดินไปดูข้างนอกด้วยว่าฝรั่งเขาเขาเริ่มเข้าเข้าผับเข้าบาร์กันหรือยังนะโอเค let's go อ่ะปิดปิดหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปแทง แทงบอลอ่าไป ไปวางบิลกัน ถูกได้สิบห้าบาท แทงหมดเป็นพัน ไปสู้ต่อ โอเค <laughs> โอ้ ดูนู่นเขาทำบุญด้วยอะไร นั่งกินเบียร์กันละอ่านะฝรั่งเริ่ม เริ่มมารอ รอเชียร์บอลละ ผับนี้ไม่มีบอล แชมป์เนี่ยถ่ายทอดบอลเอ่อคนเริ่มออกมาแล้ว รอจะไปไปเชียร์บอลในผับนะครับเริ่มผับก็ติดธงธงอังกฤษกันเต็มแล้ว เออ โอ้ ผับนี้คนเต็มแล้ว ผับนี้คนเต็มแล้วมีมันมีเนี่ย คนเริ่มใส่เสื้อ เสื้อทีมในผับเนี่ย ใส่เสื้อทีมรอเชียร์ออกมารอเชียร์ฟุตบอลกันละ โอ้ เต็มไปหมดเลย เนี่ย มาเข้าผับ ผับวันนี้เต็มแน่นอน โอ้เรามาไม่ทันเข้าผับเขาแน่ โอ้นี่นี่ทีมอังกฤษมาแล้วอ๋อพวกนี้เขามาออกมาจากไอ้เอ่อมาเชียร์เชียร์ดาร์ทนะเห็นไหมนะ <laughs> เริ่มเริ่มไปละ ส่วนเราจะไปวางบิลก่อน มันจะได้เชียร์สนุกโอ้คนเริ่มมาเชียร์กัน คนเริ่มออกมาแล้วนะครับ อ่า bye bye คงไม่กินข้าวกินปลากันแล้วมั้งเราก็จะปิด โอ้ โอ้ คนเยอะ อ๋อ คนเขาออกมาจากเชียร์ มันมีดาร์ทดาร์ทนะครับ เป็นกีฬาปาลูกดอก แข่งปาลูกดอกในใน Winter Garden คงจบแล้ว คนออกมาเยอะเลย จะจะกินข้าวกันหรือเปล่าเนี่ยแหละอ่าส่วนที่เห็นฝั่งนี้คือเตรียมตัวไปเชียร์ฟุตบอลกัน อ่า ใน Winter Garden มันมีเห็นไหมเนี่ย บอกวันนี้ปิด ปิดหกโมง มาแล้วมา มาวางบิลกัน นี่เป็นตู้สล็อตนี่เป็นเรามาวางเรามาแทงฟุตบอลกันนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เนี่ยโอเค thank you อ่ามาแล้วเนี่ย <laughs> มาแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ครับเวลาแทงบอลที่นี่ <laughs> วิลเลียมฮิลอ่าของวิลเลียมฮิลอ๋อมีงานอะไรเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูคนเริ่มออกมาจะไปเชียร์บอลกันต่อแล้ว ใน Winter Garden มีแข่งปาลูกดอกครับที่เห็นเขาใส่หมวก เป็นสีๆนั่นก็คือเขาเขาเพิ่งออกมาจากเชียร์เชียร์แข่งปาลูกดอกอ๋ออ๋อ street dance street แดนนะ
Step back one time. Step back two times. Step back three times. Turn it around.
โอ้
Get down with a real funky get down groove. Come on.
โอ้
Let's make this a party. Come on now, I'm just getting started. I want you to stay. Let's dance the night away. Come on. You know I'm feeling you. Hope that you feel it too.
โอ้ยเด็กนี่เก่งไง
While the funk is crushing you. Hope that I'm busting through. Come and get this funky stuff. Until you really, really get enough. Stay with me a little longer. While the funk gets stronger, stronger. Don't go. Don't go. Don't go.
Here, here's how it operates.
แองจี้แองจี้เอ้ย
As the foot is rocked back, the sound becomes mellow, mellow.
แองจี้เด็กเคยทำงานที่ร้านอ่าอ่า
Now let's try to have some fun.
ตรงนี้เป็นโรงเรียนสอนเต้นนะ อ่า เด็กเด็กใส่แว่นนี่ เด็กใส่แว่นนี่เคยทำงานที่ร้าน <laughs> ชื่อแองจี้ โอ้คนก็ดูเยอะอยู่นะ แต่เขาคงไปดูบอลกันหมดแล้ว โอ้มีกล้องมีเครื่อง เป็นโรงเรียนสอนเต้นรำครับ เออ มีน่าน่าสนใจ คนออกมารอดูบอลกันหมดแล้ว เราพามาดูนิดหน่อย เออ เดี๋ยวไปดูในนี้ว่าคนเต็มยัง โอ้ คนเต็มแล้ว คนมารอดูบอลเต็มแล้ว ตัวนี้เป็น street market โอ้ อีกหน่อยเดี๋ยวคงเต็ม มีถ่ายทอดฟุตบอลด้วย ตัวนี้เป็นแข่งเทนนิส โอ้ ใช้ได้ เออ มันต้องอย่างนี้สิ เดี๋ยวเรากลับร้านเราดีกว่า สำหรับวันนี้ โอ้ ตาคั่งเลือกไม่ถูกแล้วจะไปดูบอลตรงไหน อาจจะมาตรง market นี่ เพราะว่ายังไม่เคยมาอุดหนุนเขาเลย ส่วนผับเพื่อนนี่ก็เปิดแต่คาราโอเกะเป็นผับคนแก่ ส่วนผับนี่เต็มแล้ว ไม่มีที่ยืนแล้ว ไม่มีที่นั่งแล้ว คนเต็มผับแล้ว เพราะว่าเขามารอ รอดูฟุตบอลกัน ส่วนเรากลับเข้าร้าน โอ้ คนแก่มารอมามารอร้องคาราโอเกะ <laughs> คนแก่มาร้องคาราโอเกะ Finish อ่า <laughs> โอเค คนอิหร่าน เป็นคนอิหร่าน อ่า เป็นคนอิหร่านอยู่ร้านทำงาน อ่า อยู่ร้านตัดผม
เราได้บอกเขาล่วงหน้าอะไรไหมไม่เลยคือเขาก็ทักเรื่องแฟนอย่างนี้เลย
ก็คือเหมือนเราอะโอเคเราจะมาดูเขาอยากอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้เรื่องงานกับเรื่องความรักค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดึกๆ ไม่ใช่ดึกๆ ตอนบอลเตะ บางทีไม่มีลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปดูว่า คนจะเยอะไหม ชาร์จแบตไว้ก่อน